หมูผักเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ดู น้ำยา โอ้น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวใหญ่มากหม้อใหญ่มากน้ำเงี้ยว มีข้าวซอยนะ ทำไมมีเยอะขนาดนี้ พูดไม่ถูกว่ามีกี่อย่างนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูนี่มีหลายรสชาติมาก มันมีแบบหลายรสชาติอ่ะ น่าเป็นชิ้นละ10 บาท
ใส่ก็ใส่อะไร
เนี่ย นั่นนี่เป็นดูผลไม้เขาใส่แล้วนะ ผลไม้ทรงเครื่องนะ
ไม้หลัก
เออน่ากินนะ
กิน ข้าวอะไรกินหลายอย่าง
จัดมาไว้สวยมากเลย อ๋อนี่ชุดละ50 บาทอ่ะ
นี่ไงเขียน
อ๋อ อ๋อเพียไม่ได้อยู่ข้างล่าง ชุดละ50น้องกุ้งชุดเล็ก100 บาทนะ เออดี <laughs> สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับ นาอุยเงียเที่ยวตอนนี้เราอยู่ราม2ในพลาซ่านะ เราจะพาเดินไปชมบรรยากาศกัน โอ้แดดร้อนมาก <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศหน่อยโอ้ร้านนี้ อะไรเนี่ยชื่อร้านเลย มินิเกิบ
ที่นี่ถูก
มินิเกิบไหม <laughs> โอ้รองเท้าเยอะมากนะครับ โอ้เยอะจริงเยอะจริง
เนี่ย พ่อซื้อแบบนี้ไปใส่จะได้ไม่ขาด
อืมดี อืม
เบาด้วย
คู่เท่าไหร่ คู่เท่าไหร่ อืม
เบามากนะ
อืม
ไม่ขาดไม่บางมากเลย อะไรแดดก็มี
นะจะเดินชม โอ้ยังร้านยังตั้ง
ใส่นี่มันขาดก็ใส่แบบนั้นแหละเบามากเลยเบาแบบ
ใช่ไหม นี่ร้านรองเท้าเด็กเด็กก็มี คู่ละ100เองนะ
น่ารักมากรองเท้าเด็ก
ใช่ใช่ โอ้รองเท้ามีหลากหลายมากนะครับมีทั้งของผู้หญิงผู้ชายนะ ร้านมินิเกิบ ครับ
แพงนะ
อยู่ราม2นะครับไนท์ บาซ่าราม2นะตอนนี้ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้ว ร้านก็กำลังตั้งเสร็จแล้วบางร้านนะครับ ที่นี่คนเดินเยอะมาก นะครับช่วงเย็น โอ้มีรองเท้าเยอะแยะมากมายเลย มีแต่ร้านรองเท้านะ ตรงนี้เป็นร้านรองเท้าแล้วก็มี แมสนะครับ หน้ากากอนามัย ร้านชุดชั้นในผู้หญิงนะครับ ร้านเสื้อผ้าข้างในก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ นั่นบรรยากาศกำลังดีเลยนะช่วงนี้ประมาณ5 โมงเย็น นี่ไหม เสื้อผ้าชาย รุ่นด็อก เราเดินไปดูโซนนู้น นะครับโซนอันนี้เป็นโซน วันแฟชั่นนะครับ วันแฟชั่น อันนี้เป็นโซนวันแฟชั่นนะครับ นี่เป็นโซนที่ขายเสื้อผ้านะ โอ้โห เสื้อสวยดี กางเกงนี้น่าจะใส่ดีนะ กางเกงขายาวนี่นะ ตัวนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะครับ นี่น่าจะเปิดทั้งวันนะโซนนี้เนาะ เพราะมีแบบเป็นร้านค้าเป็นตั้งเป็นแบบเป็นตัวอาคารเลยประมาณนี้ เสื้อผ้านะครับ เสื้อหมาน่ารักไง กางเกงนี้ กางเกงช้าง ยาว น่าจะใส่ได้ อันนี้กางเกงเสื้อผ้าผ้าไหม อิตาลี ข้างหน้าของเพื่อนๆนะครับของ เพื่อนที่ชมอยู่เนี่ยจะเป็นโซนอาหาร นะครับ One Food Street นะครับ ฝั่งนู้นเป็นตลาด นี่ อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวเดินดูโซนอาหารก่อน รอบที่แล้วเรามาไม่ถึงนี่นะ มาแค่ตรงนี้แล้วก็กลับ มาเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม แต่ว่าไม่เคยเข้ามานะไปดูโซน อาหารโอ้โหนี่ปลาไข่เลือกได้นะ <laughs> ตัวละ5 บาทเองน่ากินนะ อืม ของกินเยอะนะครับเพื่อนๆนะนี่ ราดหน้าหมูหมักทะเลนะ น่ากินอ่ะ นี่ นี่ไงยำ โอ้ มันเป็นร้านยำนะครับ นี่เป็นคอหมูย่างนะ น่าจะขายเป็นขีดนะ ขีด25 บาทลวกจิ้มมัน35 บาทแน่นอน เป็นร้าน ยำเนี่ยหมูมะนาวก็มีนะ ยำหมูยอเป็นร้านยำอ่ะ หน้ามนอย่างละ50 บาทโอ้มีหลากหลายนะเพื่อนๆ ร้านขนมจีนนะครับหมูผักเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ดู น้ำยา โอ้น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวใหญ่มากหม้อใหญ่มากน้ำเงี้ยว มีข้าวซอยนะ
ไม่รู้
ข้าวซอยอ่ะ
ไม่ว่าไม่อร่อยมันเพราะว่าเราไม่ถูกปากเรา
อร่อยนี่เป็นร้านส้มตำนะ
เป็นบะหมี่กรอบขนมจีน เออเนี่ยน่ากิน
เป็นร้านเพศยำ โอ้ฝั่งนี้คนเยอะนะครับนี่เป็นร้านไก่ย่างหมูย่างนะเพื่อนๆนะโอ้โหสีสันน่ากินนะ โอ้ผัก แซ่บอุบล โอ้ร้านใหญ่ไหม โอ้ร้านใหญ่มากเลยนะ โอ้น่ากินนะเพื่อนๆ มันเป็นร้านแบบ ดูแบบใหญ่มาก ไก่ย่างนะพวกหมูย่างไก่ย่างนะครับ ผลไม้นะน้ำผลไม้ ผลไม้สดนะครับแช่เย็นๆนะ เป็นหมี่คุก ไก่ทอดนะ ผักทอดนะ ไก่ทอดเลย
KFC ไง
ทำแบบคล้ายๆกัน
เลี้ยง KFC แม่เลย
บิงแซ่บ
พ่อเลี้ยงหน่อยสิ
เดี๋ยวเดินดูก่อน โซนนี้โซนหนึ่งนะ
พี่เลี้ยง KFC KFC บ้านนอก
อ๋อร้านนี้เป็นนี่ก็จอดนี่ได้นะฟรี2 ชั่วโมง เออ โอ้ปลาเผา
3 โลได้นะคะ
น่ากิน อืม นี่
ก็คิดชุดถ้วยไงใช่ไหมแต่บ้านเราอะคิดแยกมันก็เลยราคาเท่ากัน
ใช่ ขนมจีนก็เยอะนะ แถวนั้นมันจะขายเป็นตัวตัวละ100
10 บาทแต่อันนี้ขายเป็นชุดเลย
ขายเป็นชุด
เหมือนกัน
แต่เขาขายแยกผักไงที่นั่นแต่นี่ไม่ได้ขายแยกผัก โอ้ซูชิเพื่อนๆ โอ้ ชิ้นไม่เท่าไหร่นะจะดูไก่ทอดอะ โอ้โหทำไมมีเยอะขนาดนี้ พูดไม่ถูกว่ามีกี่อย่างนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูนี่มีหลายรสชาติมาก มันมีแบบหลายรสชาติอ่ะ เป็นชิ้นละ10 บาท
ใช่ก็ใส่หลาย
เอาพูดสัก 3-4 อย่างเป็นไก่เกาหลีนะเกาหลีสาลายชีส spicy บาร์บีคิววิงแซบหมาล่านะครับกระเทียม spicy โอ้โหเยอะแยะมากมาย เป็นชิ้นละ10 บาท มีไก่ป๊อปเลยนะ แต่ว่ามีให้เลือกเยอะมากมายโอ้แล้วฝรั่งมาจอดนี่ดีกว่า ที่เราจำไม่ได้ไม่ได้เลยมาที นี่ไปจอดนะจอดให้จอดฟรี2 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนี่เป็นอาคารจอดเลยเดินไปฝั่งนี้แล้วกัน เป็นตลาดที่น่าเดินมากนะเพื่อนๆบอกไปเลยว่าตลาดอาหารช่วงเย็นตอนเย็นของ ราม2ไนท์บาซ่านะ เป็นตลาด เป็นอาหารที่เป็นสตรีทฟู้ด นะครับที่ค่อนข้างที่จะโอ้โหนี่อะไรไข่หงส์เหรอ ไข่หงส์ไข่หงส์ไม่ใช่ไข่ไอ้นะ ตลาดเขาน่าเดินนะแต่แบบ มีของให้กินให้เลือกกินอะเยอะ อาหารประเภททอด ประเภททอดประเภทย่างนี่จะเยอะนะครับ ฝั่งนี้หน่อยนะ ซึ่งเป็นโซนเดียวกันนะเป็นโซนบันฟู้ดนะครับสตรีท นะครับ เมื่อกี้ผมพาเดินซอยนู้นนะ ซอยที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้านู้น ถ้าเป็นซอยกลางเนี่ยพาเดินอีกซอยหนึ่งซอยนี้ มีกุ้งเต้นเลยนะ
ก็น่ากินสลัด
ไม่น่ากินไปหมดเลยมั้งชีวิต <laughs> ไม่รู้ใครพาใครมาเนี่ย นั่นนี่เป็นดูผลไม้เขาใส่มัน ผลไม้ทรงเครื่องนะ น่ากินนะ มีดูมีอะโวคาโดมีส้มเลยนะเขาแบบแกะ ปอกมาให้ ก็อะโวคาโดไงก็เรียก ชินโอเด้งนะครับโกเด้ง อ๋อผัดหมี่นะ อ๋อ10 บาท10 บาทเอง10 บาทนะ นี่พิเศษ
แค่มะนาวไม่กี่
อ๋อนี่ร้านลาบส้มตำ
มีน้ำยำอะไรให้ กุ้งแช่
โอ้ดีว่ะ ร้านซีฟู้ดนะ จัดมาไว้สวยมากเลย อ๋อนี่ชุดละ50 บาทนะ
นี่ไงเขียน
อ๋อ อ๋อพี่ไม่ได้ดูข้างล่าง ชุดละ50น้องกุ้งชุดเล็ก100 บาทนะ เออลิ้นดี <laughs> ขอบคุณครับ แต่เดินดูก่อนนะครับ แล้วทำเป็นชุดแล้วมัน มันก็น่ากินอ่ะ จัดเป็นชุดให้มันเป็นชุดแบบ ซีฟู้ด อ๋อคราวนี้น้ำเต้าหู้สูตรปักใต้นะครับ ขออนุญาตดู อ๋อนี่ทำหลังร้านเลยนะ ทำมาหลังร้านเลย ไปเดินชมบรรยากาศหน่อย ทอดหลังร้านเลย ไก่ยกนิ้วครับ อ๋อ10 บาท10 บาทเองนะ ไก่ทอดหาดใหญ่ครับ <laughs> มีแต่อาหารประเภททอดไปเลยน่ากินมากเลย
แล้วคนอยู่เขาอาจจะว่า
แบบว่า
ลูก
อยู่ทุกวันนั้นนะ ของน่ากินมากๆเลยครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนๆก็โซนนี้เป็นโซนอาหาร นะครับของ ตลาดราม2ในพาซ่านะ บาซ่า โซนนี้ก็เรียกว่าโซนวันฟู้ดสตรีทนะครับ เขาแยกแบบชัดเจนนะมีสัดมีส่วนชัดเจน โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับ น้าอุ๋ยเงียเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ